นี่อย่าร้องสิพี่ทำงานอยู่นะ
ใช่เบลนี่อย่าร้องสิ
Ozone บาวนี่ร้องไห้ไม่หยุดเลยไปดูน้องดีกว่า
โอเค
โอ้โอ้บาวนี่อย่าร้องนะ เดี๋ยวไปชงนมให้นะ Ozone มาอุ้มบาวนี่ให้หน่อยเร็ว
โอเค เดี๋ยวอุ้มให้
โอเคฝากหน่อยนะ มาแล้วมาแล้ว มาบาวนี่เดี๋ยวป้อนนม นี่บาวนี่เล่นไหม
อย่าเพิ่งแกะของเล่น พาเบลนี่ไปวิ่งเล่นกันไหม
เฮ้ย เดินเล่นหรือเปล่า น้องมันวิ่งไม่ได้เลย
ใช่ใช่เราพูดผิด
โอเค เป็นความคิดที่ดีมาก